เอาละครับวันนี้ จะมาทำการสอนอัปเดต Launcher V7 ให้ได้ ของผมยังเป็น ตัวเก่าอยู่นะครับ V7 เหมือนกันแต่ว่ายังไม่เต็มเพราะว่าผมใช้ตัวเกมตัวเก่าเนาะโหลดไว้นานแล้ว แล้วใช้ Launcher V7 เข้ามาเขียนทับ แต่ทีนี้ปัญหาของคนส่วนใหญ่ตอนนี้ก็คือในปัจจุบันนี้ในตอนนี้ คนที่โหลดเกมเข้ามาปุ๊บ เกมเนี่ยถูกอัปเดตละ อัปเดต Launcher เป็น V7 ทีนี้มันไม่เข้ากัน บางคนก็ has stopped working บางคนก็เจอแบบ new available Launcher update บางคนก็กดตัว Launcher เกมปุ๊บ ก็เด้งเข้าไปที่หน้าเว็บ วันนี้ ผมก็เลยจะมาสอน อัปเดต Launcher V7 สำหรับคนที่ โหลดเพิ่งโหลดในตอนนี้นะครับ เพิ่งที่จะทำการโหลดไม่นานมานี้ เอาละครับ ก็เนี่ยผมขอลบเกมก่อนนะครับ ดูเวอร์ชันนะครับ 1.1.6 1.600 ปึ๊บ ปุ๊บ ลบทิ้งละ แล้วก็ตามไปลบในโฟลเดอร์ โอเค แสดงว่า ไม่มีแล้วนะครับ เข้ามาที่ไฟล์ที่เราโหลดเกมไว้นะครับ แล้วก็ติดตั้ง อันดับแรกก็ติดตั้งเกมไปก่อนนะครับ ผมจะเริ่มตั้งแต่การติดตั้งเลย Yes English โอเค Next Boom แล้วก็เลือกได้ E พอได้ C เอาไว้โหลดเกมนะครับ E Battlefield 3 Next ไป Next เป็นภาษาอังกฤษ มา เข้าเว็บก่อนนะครับคราวนี้ เข้าเว็บ ZLOEMU บางคนก็ยังสมัครไม่เป็นกันนะครับ ก็ จะสอนสมัครเพิ่มเติมนะครับ เข้ามา register เรียบร้อย เข้ามาหน้านี้นะครับ registration ชื่อ A ถึง Z ตัวพิมพ์เล็กตัวพิมพ์ใหญ่แล้วก็เป็นหมายเลขอะไรก็ได้นะครับ ตรงนี้ผมจะใส่เป็น Joker Joker แล้วก็ขีดเกม เกม Joker เกม อีเมลตรงนี้ผมจะใช้ Gmail ต้องใช้ Gmail หรือว่าอีเมลที่เราใช้อยู่นะครับ เพราะว่าต้องไปยืนยันของผมที่ของผมหลักแต่ง 555 gmail.com password เมื่อเราใส่รหัสแล้วก็ลากมา ต่อจิ๊กซอว์ประมาณนี้ก็กด register มาทีนี้มันก็ส่งไปที่ Gmail ของเรานะครับ เราก็แค่เข้าไปยืนยันใน Gmail ลงชื่อเข้าใช้ต้องเข้าด้วยบัญชีอื่นนะครับ เพราะบัญชีเดิมได้ทำการสมัครไปแล้วนะครับ ก็เข้า นี่ผมได้สมัครใหม่นะครับ เป็น Gmail ที่สมัครใหม่ สำหรับ ID เกมโดยเฉพาะเลยนะครับ ก็เราไม่รอช้าแล้วนะครับ ก็เข้าไปอ่าน Joker Game this email has been sent from sale email ก็กดเข้าไป ปุ๊บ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  Thank you for register เราคลิกตรงนี้ เพื่อยืนยันนะครับ เข้าเว็บเดิมแล้วก็ Activation Introduction ก็กดตรงนี้ following คลิก2ทีนะครับ คลิกข้างบนทีหนึ่ง คลิกข้างล่างทีหนึ่ง คลิกข้างล่างเนี่ยเพื่อ ให้มันสำเร็จก็คือยืนยันอีกครั้งหนึ่งที่เราสมัครเมื่อกี้ครับ ขึ้นมาให้ละ password เรียบร้อยนะครับ ID เกม บันทึกไว้ก็ได้นะครับ โอเค การสมัคร ID เกมก็ง่ายๆเท่านี้แหละครับ ทับ prefetch ขึ้นมาละ prefetch เมื่อเราทำ อะไรเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับ มันก็อยู่ในนี้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นติดตั้งไฟล์หรือว่าใช้โปรแกรม นี่ครับ มันก็เป็นประวัติการแก้ไขต่างๆ การติดตั้งโปรแกรม การถอนการติดตั้ง การอัปเดตอะไรก็อยู่ในนี้หมดนะครับ ผมจะลบทิ้ง เพื่อป้องกันการ stop it working นะครับ การหยุดทำงาน ของเกมนั่นเองครับ Ctrl A แล้วก็ delete ไปก่อน แล้วก็ มา recycle ทิ้งไปซะ แล้วก็รอ ตั้งตัวเกมเสร็จก็ DLC กดตรงนี้นะครับ Set up เดี๋ยวแค่ Auto Run ไม่ต้องไปยุ่งกับมันเลยนะครับสองไม่ต้องไปยุ่ง ลงเกม Set up เสร็จ DLC เสร็จนะครับ เคลียร์นะครับตรงนี้ ข้าม แล้วก็ เข้าไปโหลด Crack นะครับ นี่ครับ Patch V7 กดโหลดตรงนี้ครับ ดาวน์โหลด ไฟล์ 64.56 เมกะไบต์ ตัว crack ใหม่นะครับ ตัวนี้เป็น Launcher กด ดาวน์โหลดตรงนี้เหมือนกันนะครับ Traduction ESP V7 กดโหลดตรงนี้นะครับ ไฟล์อยู่ที่ 594.61 เมกะไบต์ เดี๋ยวจะแนบไว้ใต้คลิปนะครับ เมื่อเราโหลดเสร็จปุ๊บ อ๋อ ให้เข้าไปที่ไฟล์ที่เราโหลดเมื่อกี้นี่ครับลงตัวนี้มา โอเค แล้วก็เปิดโฟลเดอร์เกมออกมา Profile นะครับ สอนเพิ่มเติมจากคลิปสอนลง Battlefield นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้เกมเขาอัปเดต ตัวเกมแล้วก็ Launcher เป็น V7 ถ้าเราไม่อัปเดตตามเนี่ยเราก็จะประสบปัญหาไอ้ Battlefield 3 has stopped working นะครับ เพราะว่าเราใช้ patch เกมที่ล้าสมัย ครับเราก็เข้าไป นี่ครับ ZloBF3 patch V7 คลิกเข้าไปมันเป็น crack จะแตกไฟล์ก่อนก็ได้นะครับ หรือว่าไม่แตกก็ได้ก็ลาก เข้ามา ในโฟลเดอร์เกม เขียนทับ yes เขียนทับ เขียนทับกด yes ไปเรื่อยๆนะครับ ลง crack เสร็จแล้ว แล้วก็ลง Tradition F4 ตัวนี้นะครับ เข้ามาวาง Open ตัว Battlefield Language นะครับ เลือกภาษา ภาษาอังกฤษก็ 1 เยอรมัน 2 French 3 อิตาเลียน 4 เป็นพวกภาษานะครับ ถ้าใครถนัดจีนก็กด 11 ค่าเริ่มต้นมันก็เป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้วนะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ต่อไป แล้วก็มาลบตัว PB นะครับ ลบตัว PB Shift Delete Head แล้วเข้าตัว Launcher เลยนะครับ สังเกต Launcher นะครับ คนที่โหลดใหม่ในตอนนี้จะเป็นรูปทหารถือปืนนะครับ พื้นหลังจะเป็นสีส้มๆ เพราะว่านี่นะครับตัวเกมตัวใหม่ของผมยังเป็นตัวเก่านะครับ เป็นตัวเกมตัวเก่ารูปก็เลยเป็นแบบนี้ เข้า Launcher กด Run นี่ครับ นี่เป็นตัวใหม่นะครับ แต่รูปอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าตัวเกมของผมเนี่ยโหลดนานละ ถ้าเป็นตัวเกมที่โหลดล่าสุดนี้ก็ จะเป็นรูปทหารพื้นหลังสีส้มนะครับ ถือปืน ยืนถือปืนนะครับ การอัปเดต V7 ก็ประมาณนี้นะครับ Launcher V7 ง่ายๆ ก็เป็นแค่นะเอาเสียงออกก่อนครับรำคาญ ขั้นแรกก็ติดตั้งเกม แล้วก็ลง DLC นี่นะครับ Verify เกม แล้วก็มาติดตั้งเกม Setup ตรงนี้ แล้วก็ DLC Patch Setup เสร็จ ลงนี้เสร็จปุ๊บ ลงนี้ต่อ ส่วน Crack กับ Auto Run ไม่ต้องไปยุ่งครับ จากนั้นเราก็ใช้ Crack จากเว็บนี่ครับ จากนี้ครับตัวใหม่ Patch V7 ที่อัปเดตล่าสุดนะครับ เข้าไปเขียนทับแบบเมื่อกี้นะครับที่ผมสอนไป แล้วก็ใช้ตัวนี้ใช้ Launcher เข้าไปทับอีกทีหนึ่งเขียนทับเสร็จแล้วก็เข้าเกมจากตัวนี้ เมื่อกี้ผมก็ลบตัว PB ออกนะครับ แล้วเข้าเกมจากตัวนี้มันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้ หน้าตาของ V7 นะครับ ประมาณนี้ นี่คือภาษาแล้วเลือกเปลี่ยนตรงนี้ก็ได้ หรือจะเปลี่ยนตรง ตรงนี้ก็ได้นะครับ เป็นภาษา แล้วแต่ว่าเราถนัดภาษาอะไรนะครับ แต่ผมแนะนำภาษาอังกฤษนะครับ นี่คือ Music ถ้าเราไม่เอาเราก็ออก นี่คือ Sound Auto Login Full Screen เนี่ย ถ้าเราไม่เอาก็กดออก Language Credit เราไปที่ Multiplayer เดี๋ยวผมจะใช้ ID เกม ใช้ ID เกม ที่สมัครไป เมื่อตะกี้นี่นะครับ ใส่ password อ๋อโทษทีนะครับ พิมพ์ผิด ตัว K หลัก LAK ใส่รหัสใหม่ Login เข้ามาละ จะก็เลือก เล่นปิงน้อยๆอย่างเช่น เซิร์ฟนี้ กด join เข้าไป กด run ถ้าเกิดว่ามี หน้าต่างขึ้นมานะครับ เป็นหน้าต่างของ EA Game ให้เราใส่ อีเมลกับ password เกมเนี่ยนะครับ ใส่เข้าไปอีกครั้งหนึ่ง ข้างบนที่เป็นอีเมลก็ใส่อีเมลที่เราสมัครเกม ข้างล่าง password ก็ password เกมเนี่ยนะครับ ก็ เป็นการ Active นะครับ ส่วนเครื่องนี้ได้ทำการ Active ไปก่อนหน้านี้แล้ว มันก็เลยไม่เด้งขึ้นมานะครับ หนึ่งเครื่อง ก็ Active เพียงครั้งเดียวนะครับ แต่ว่าสามารถเล่นได้หลายรหัส Error Login Account 31-1เอ๊ะผมเห็นแวบๆเมื่อกี้ เดี๋ยวนะ กด Join อีกรอบนะครับ คือ ID เกมเราเนี่ยต้องใช้ ID ที่ Active เรียบร้อยนะครับ นั่นหมายความว่า 1 ID เกมที่เราสมัครนะครับ จะ Active กับเครื่องคอม 1 เครื่อง นี่นะ Message from ZO Emu no recent from EA Activator นั่นหมายความว่า ID ที่ผมสมัครเมื่อกี้นี้นะครับ ยังไม่ได้ Active ถามว่า Active เครื่องนี้ได้ไหม ไม่ได้ครับ เพราะเครื่องนี้ผมได้ทำการสมัคร ID ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ แล้วก็ Active กับ IP เครื่องของเครื่องนี้เรียบร้อย ถ้าจะ Active ใหม่อีกครั้งกับรหัสนี้ก็ต้อง ลง Windows ใหม่นะครับ ลง Windows ใหม่เพื่อเปลี่ยน IP เครื่อง มันจะไม่ IP เครื่อง งั้นผมจะใช้ ID ที่ทำการ Active เรียบร้อยนะครับ ใหม่นะครับ Run Administrator ผมจะใช้ ID ที่ผมได้ Active ไว้แล้วนะครับ ส่วน ID เมื่อกี้ก็ อย่างว่านะ ถ้ามีหน้าต่าง EA เกมขึ้นมาก็ให้ใส่ ID เกมกับ Password ไปในช่องนั้นแล้วก็กดโอเคหรือว่า Yes อะไรสักอย่างเลยครับ มันก็ Connecting ผ่านปุ๊บก็เล่นได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนนะครับ
He hasn't had any soft touches. He wasn't protected, and he wasn't really cooked by the media. He's a guy that should get a lot more credit than he has. And the winner of that fight, I believe, could possibly be pound for pound number one.
Do you believe this is a fight for the best pound for pound fighter in the world title?
ของโลกเลยก็ได้
I think so, yeah. Thank you, Sergey. Thank you, Andre.
กด login
อย่างน้อยเราได้เห็นครับการเปรียบเทียบ
เซิร์ฟโอ้ favorite อ๋อมันยังไม่มี เพราะว่านี่เป็น launcher ตัวล่าสุดนะครับ V7 เวลาเลือกให้เราเลือก ping น้อยๆนะครับ เพื่อจะได้กันเด้ง กันหลุด กัน lag ping น้อยๆก็รู้สึกว่าจะหน้าแรกนี่แหละครับ เอาสัก โอ้เต็ม 314 ก็กำลังดี Join ครับกด run ID นี้เป็น ID ที่ผม Active เรียบร้อยนะครับ เป็น ID แรกที่ผมสมัคร ID ที่ 2 ก็สมัครตอนที่ลง Windows ใหม่ ใครที่อยากได้ก็มาขอเลยนะครับ ID นั้นยังไม่ได้ใช้นะครับ แค่สมัครไว้ ตอนนี้ผมมี 2 ID นะครับที่สมัครไว้แล้ว มี 1 ID ที่ Active กับ ID ล่าสุดที่สมัครวันนี้ ที่ยังไม่ได้ Active นะครับ ถ้าจะใครจะเอาก็แค่เอาไปใส่ Active ก็เล่นได้ใช้ได้เลยนะครับ เพราะว่าได้ทำการอัปเดตยืนยันเรียบร้อย นี่ครับ เห็นไหมนะครับ พอเราอัปเดตเสร็จ ก็จะไม่มีปัญหา จะไม่มี New Available Launcher Update แล้วก็มันจะไม่เด้งไปหน้าเว็บหรือ Has stopped working นะครับ จะเด้งขึ้นมา